สวัสดีครับ นายฮ้อยเเม่งเด้อครับ มื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาจับงัวครับมื้อนี้ มาถึงฮอดกะคอกเพิ่นห่างแท้ครับ ก็มาจับอยู่หลายมื้อแล้วครับ ต้องมาเอาไม้เสริมมัดใหม่ งัวน้อยแหกคอกหนี คอกนี้ก็มาซื้อเพิ่นสี่โตครับ แต่บัดนี้จับบ่ได้งัวน้อย คอกมันเป็นเพิ่นเฮ็ดไว้ซองไว้กินเฟียงจั่งซี้ครับ มันแหกออกหนี กะงัวอยู่กับแม่มันก็แคะแท้ๆครับ แล่นหนีเข้าปุงเข้าป่าฝั่งทางพู้นไปอะ ว่าสิกลับได้เป็นเครื่องมื้อ ผมก็ต้องรอให้มันเข้าคอก มามัดคอกรอก่อนมื้อนี้ แดดฮ้อนคือเก่าแล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายๆประมาณ 3 โมง 4 โมงครับ เพิ่นก็ต้อนงัวเข้ามาแล้ว เอางัวเข้าคอก บัดนี้ก็ไล่จับกันเด้อครับบัดนี้ มันแคะคักว่าซั่น เพิ่นว่าเคยจับมันเฮ็ดวัคซีนหรือหยัง แต่บัดนี้มันเคยเลยเปรี้ยวครับ เลยแคะ ก็เลยเตรียมไม้เตรียมหยังมาคล้องกันมัดรอบคอกแล้ว รอหลายมื้ออยู่ครับฝูงนี้ งัวน้อยมันหลบเก่ง มันหม่นฮู้จักหลบหูหลบหัว ก็เลยใส่ไม้คล้องแบบกระป๋อมบ้านเฮาอะครับ เหวี่ยงเอาแหน่ อิหยังเอาแหน่ หลบไปก็หลบมาอยู่อะครับ บ่ได้ลงหลายมื้อ คาจับงัวตัวนี้อยู่ครับเนี่ย แล่นจับทางอื่นพร้อม บ่แม่นงัวแคะอย่างเดียวเด้อครับ ฝูงนี้มีงัวฮ้ายพร้อม ออกลูกใหม่เข้าไปใกล้บ่ได้ คนถ่ายก็บ่กล้าเข้า เข้าได้แต่ เดี๋ยวก็มัวแต่ยืนถ่ายยืนหยังก็ เดี๋ยวก็มันสิซนก็หงายท้องอีกครับ คล้องได้แล้วครับมื้อนี้ ตัวนี้เสียเวลาหลายมื้ออยู่ มันบ่ยอมเข้าเฝ้าฝูงให้ นี่แหละครับ มันรอดคอกได้ นายฮ้อยเเม่งก็ต้องปล่อยแม่มันลงรอลูกมันคือเก่า อีตัวนี้มันเป็นออกสีเหลืองๆเด้อครับ แม่ เอ้ ลูกตัวนี้ ตัวแม่ แม่มันแดงครับ ตัวนี้ว่าพ่อมันสุดก่อนนะ เพิ่นเอาพ่อขาวมาลงไว้ มันก็เลยให้ลูกออกมาสีเหลืองๆแหน่ ลาวก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องว่าพ่อคุมฝูงดอก ลาวว่าให้หนังดีๆแหน่ก็เอาแล้วว่าซั่น แคะคักพี่น้องตัวเนี้ย นี่ครับ เขาเอิ้นว่างัวมันโกงครับ ทั้งแคะทั้งโกง ต้องค่อยๆหย่อนให้มันลุกขึ้นก่อน มีคนมาขึ้นซอยหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ ตัวส่ำนี้บ่ต้องยากดอก เดี๋ยวให้คนดึงขึ้นโลด ตัวใหญ่ๆสองคนทั้งดึงทั้งหน้าหมดครับ นายฮ้อยเเม่งก็ค่อยพยายามดึงหางขึ้น บ่ขึ้นอีก มันม้วนเข้าทางใต้เทรลเลอร์พู้นนะครับ เข้าบ่อนขึ้นอีก ตัวนั้นก็ขึ้นได้แล้วครับ ตอนนี้ก็รอมาเอาแม่มันบัดเนี่ย ขึ้นแม่มันตาม เมื่อก็ขึ้นแม่มันก่อน บัดนี้มาคล้องลูกบ่ได้ ลูกมันแหกหนี ก็ต้องเอาแม่มันลงไว้รอลูกมันครับ มันสิได้เข้ามาหาแม่มัน ฝูงนี้งัวเพิ่นก็หลายตัวจ้ะครับเนี่ย เลี้ยงอยู่เลาะทางเคียนทางหยังนะครับเนี่ย ทางเคียนป่าสักชลสิทธิ์นี่นะครับ พอน้ำลงก็ได้เลี้ยงเลาะ ให้มันหากินหญ้าเลาะเคียนเลาะหยังอยู่ นี่นะครับแม่มันนะ แม่มันอยากเสียอายุจักหน่อยครับเนี่ย แม่มันนะ ลูกประมาณสี่โตนี่นะครับ สี่โตทั้งรถนั่นล่ะ โค้งๆ แน่ตัวเนี่ย คนดึงหลายคนครับ ดึงแป๊บเดียวมันเคยขึ้นรถอยู่มั้งตัวเนี่ย ขึ้นรถง่ายอยู่ เม็ดแม่มันเม็ดสีดีแท้ครับ สีแดงออกคล้ำออกโบดเลย แต่นี่ว่าพ่อตัวก่อนมันเป็นพ่อขาวๆ มันก็เลยให้ออกลูกมาสีนี่ แม่ลูกแม่นี่ก็บ่จักกี่แต้มนะครับเนี่ย แม่ลูกแม่นี่ก็เอาจัก 22 แต้มพอครับเนี่ย ที่ 22 คะแนนพอ แม่มันอยากสีโค้งๆ จักหน่อยผอมๆ เอาว่ากันตามเนื้อผ้านะครับ ของถืกก็ขายตามถืกจังซี่ล่ะ บวกกันน้อยๆ บวกกันเบาๆ บ่ต้องบวกกันหลาย ก็ย้ายมาจับหลายคอกอยู่ครับมื้อนี้ เสร็จบ้านพุ้นแล้วก็มาจับบ้านใหม่ อีสุดนี่กำลังจับไปครับ อีสุดเนี่ยก็มีตัวหนึ่งออกสีโค้งๆ ใหญ่ๆ เด้อครับตัวเนี้ย ออกแม่โค้งๆ ดอกแม่นี่ แม่ขาวโค้งใหญ่คัก แต่สมัยก่อนนี่ก็ โอ้ คันแม่โค้งส่ำนี้ก็ โค้งขุนนี่ก็บ่แม่นน้อยๆ แต้มดอกครับเนี่ย เนี่ยครับ แม่โค้งอะ เขายาวๆ เนี่ย เพิ่นก็อยากคัดออก ว่าซั่นว่ามันลูกหลายตัวแล้ว ลูกก็ประมาณห้าหกตัวแล้วมั้งนะครับ เบิ่งลันเขา เบิ่งนั่นมันนะ เบิ่งจากความเฒ่าความนั่นมันนะครับ ตัวนี้ก็คะแนนเบาๆ เด้อครับพี่น้อง บ่จักกี่แต้มดอก ตัวนี้ก็ 16 คะแนนครับพี่น้อง มันเป็นแม่โค้ง แม่เฒ่าพร้อม คนซื้อไปเลี้ยงต่อเพิ่นว่าเฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่อยากได้ดอก นอกจากคนเอาไปขุนเอาไปหยัง คนมีทุนหน่อยก็เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงอยู่ คันซุมเพิ่นเบิ่งดีๆ เพิ่นก็บ่เอาไปเลี้ยงดอกครับตอนเนี้ย เพิ่นว่ามันเฒ่าว่าซั่น อีกจักหน่อยก็ได้มันขายอีกว่าซั่น เพิ่นก็ว่าเอาแม่สดๆ อันนี้แม่มันอยากลูกหลายโตอยู่ คล้องติดเขาเด้อบ่ครับ บ่เข้าคอดอกตัวนี้ ติดเขาก็ดึงได้ เขามันใหญ่ เขามันยาว มันโค้ง ก็ติดเชือกอยู่ บ่หลุดดอก นี่แหละครับว่างัวโครงงัวหยังทุกมื้อเนี่ย อยากถืกคักด้วยครับ งัวโครงงัวหยังนะ อีกตัวหนึ่งนายฮ้อยแม่งก็ไปจับมาอีกฝูงหนึ่งเด้อ ก็เลยแล่นมาขึ้นบ้านนี้อีก มันอยู่แถวเดียวกันครับ งัวห่างกันประมาณจัก 4-5 โลนี่แหละครับ อีกบ้านหนึ่ง นี่แหละครับ มันขึ้นง่ายอยู่ครับตัวเนี้ย คันงัวแค่ๆ ที่ก็ขึ้นง่ายอยู่ดอก เพิ่นเลี้ยงหลายแบบของงัวฝูงเนี่ย นะครับ นายฮ้อยแม่งก็เป็นคนโยนเชือกเองนะครับ ตัวนี้ก็นาง นี่ก็ลูกผสมออกไทยๆ ติดๆ จักจั่งใดบุเนี่ย คล้ายๆ ลูกเล่ผสมอะครับเนี่ย เขาไอ้เฮ็ดจ้องลองอยู่ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็คะแนนเบาๆ แล้วครับพี่น้องเนี่ย สาวใกล้ผสมได้แล้วเนี่ย แต่ว่ามันสีมันบ่สวยแล้วก็มันบ่ค่อยมี เขาเอิ้นว่าหนังบ่ยานบ่ย่อนว่าซั่น มันบ่นั่น มันบ่ย่น ตัวนี้ก็เบาๆ ครับ 11 คะแนนครับตัวเนี้ย ของถืกบ่ใครมีคนหาซื้อเลี้ยงเนาะครับ นี่มันอยากนอนก็มาถ่าย เอามาถ่ายใส่คันนี้ไปครับ มาถ่ายใส่อีกคันหนึ่ง คันนี้มันอยากสูงจักหน่อย เอาขึ้นยาก เอาขึ้นเทรลเลอร์ดีกว่า มันต่ำดีครับ ถ่ายใส่คันนี้ไว้ คันมาขึ้นคันนี้โดยตรงมันก็สูงกว่ากันเป็นคืบๆ พุ้นล่ะ ก็เลยเล่นแบบลูกถ่ายเอา ถ่ายใส่คันนี้ไว้ เอาเทรลเลอร์ไปขึ้นใหม่ มันย่านเขาครับตัวนี้มันบ่ค่อยอยากย่างไปขึ้นคันพุ่น มันย่านแม่ใหญ่มั้งแม่สาวมันคนละคอกกัน อี แม่แดงๆนี่ก็บ่แดงหลายปานใดดอกครับเนี่ยอีนางๆนี่ก็ ราคาเบาๆนะครับพี่น้องตัวเนี้ย ก็เอาเพิ่นมาแค่ 15.5 คะแนนครับตัวเนี้ย ผู้ใดอยากได้ก็บวกไปบางๆครับคันมันไกลก็ส่งก็บวกค่ารถค่าน้ำมันไป มันย่านเขาครับมันบ่อยากข้ามไปอยู่หั่นนะ คนไล่งัวอยู่เทิงก็บ่แม่นน้ำหนักน้อยๆเป็น100โลพุ่นนะครับนะ นี่มาฮอดบ้านก็เอามาลงบ้านแล้วครับเนี่ย อีที่ ทุที่จับขึ้นมาท้ายรถขึ้นมาแล้วครับนะ มีทั้งของเก่าของใหม่ครับ ผสมผสานกันอยู่นี่แหละ จับมาใหม่พร้อม ของเก่าพร้อม หลายคักเฟียงมือนึงก็ยังบ่มีหญ้าให้กินครับช่วงเนี้ยเฟียงมือนึงก็หมดหลายก้อนหลายฟ่อนอยู่ ยุบวาบยุบวาบอะครับตอนนี้ เฟียงหมดหลาย แค่เนี้ยอยู่ครับหน้านี่ ราคาเฟียงก้อนก็บ่ค่อยแพงปานใด พอเลี้ยงได้อยู่ นี่แหละครับแม่ใหญ่ๆ ชุดเก่าๆก็มีสวยๆครับหัวโล้นก็มีนะ ชุดตอนนี้ก็ที่ว่านายฮ้อยแม่งแบ่งเพิ่นให้เพิ่นไปเลี้ยงก็ นายฮ้อยเพิ่นมาเอาไปเลี้ยงนำก็อันนี้ก็ขึ้นรถให้เพิ่นเด้อครับ กำลัง คัดขึ้นรถให้เพิ่นอยู่ตัวชุดเนี่ย นายฮ้อยแม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อว่านายฮ้อยแม่ง ชุดใหม่นายฮ้อยแม่งสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งครับผม ว่ามีงัวหยังแหน่ครับผม